เห็นตัวมันเนี่ย
รุด
หลุด <laughs> มาแล้วปลาช่อน ปลาช่อนแล้วเนอะอะไรเนี่ย
ไหล
ปลาไหลโอ้ปลาช่อนกับปลาไหล พาท่านผู้ชมเดินชมทุ่งนา ในยามเช้านะครับอากาศดีนะช่วงเช้านี้ออกมาที่ทุ่งนา เย็น เย็นสบาย จะย่างเข้าฤดูหนาว ลมพัดตอนเช้ามาเย็นๆ ทำให้อากาศ ตอนเช้าเย็นมากนะครับ บรรยากาศสดชื่น สบาย ชอบมากเลยครับอากาศแบบนี้มัน ไอเย็นในตอนเช้า ทำให้จิตใจสดชื่น ผ่อนคลายมากเลยครับ ไหน ได้ไหมล่ะ
รุด
นี่ตอนนี้เรามาดู ใส่เบ็ด ที่ทุ่งนานะครับ ด้วยวิถีชีวิตของชาวทุ่ง
นี่คือรุด
หลุดแล้วอ่ะ
ข้าวเละ
หรือป่ะ
ไม่เป็นไร
นี่นะครับกำลังปลานะครับใส่เบ็ด ไหน
รุดแล้ว
แล้วมันไป พันกับโคนหญ้าบ่ ยะ
ข้าวเละหมดเลยใส่
ข้าว เฮ้ย เล็กตัวใหญ่ไหมโอ้โหดูข้าว ไหน เห็นตัวมันเนี่ย
รุด
หลุด โอ้ยแสดงว่า
ดูแค่รอบเดียวไม่ได้มาดูอีก
ดู เอ้ยเสียดายน่าจะตัวใหญ่นั่นน่ะ
ตัวใหญ่ก็ดูขาวเลย
ดึงขาดเลย นี่ นะครับอันนี้ก็มาเบ็ดวุ่นนะฮะตัว <laughs> อันนี้ไม่ใช่นะเป็นเหยื่อ
น่าจะกินลูกปลา
นี่ ให้ดูหน่อยนะครับ <coughs> มาแล้วปลาช่อน ปลาช่อนแล้วเนอะอะไรเนี่ย
ไหล
ปลาไหลโอ้ปลาช่อนกับปลาไหล นี่ นี่ครับอาหารตอนเช้าไล่แล้วครับ นี่ ไหนใส่ไปตรงไหนอีก ในทุ่งนาแค่นี้เองนะ โอ้
โหขาด
ขาดเลย เฮ้ยปลาตัวใหญ่นะนี่จ้ะ
โหหลุด
<laughs> แค่นี้นะ โอ้ย โอเคถือว่าได้เยอะอยู่ ได้ละหนึ่งต้ม เว้ย คิดว่าแต่มันไม่มีปลา ใส่เหยื่ออะไรเหรอ
เหลือเดือ
ไส้เดือน เนี่ยธรรมชาติดี เดี๋ยวนี่ เนี่ย
เช้านี้
เช้านี้ได้แล้ว <laughs> หนึ่งต้ม <laughs> โอ้ยอันไหนยกก็ดูหน่อยสิ เดี๋ยว มีปลาช่อนเนาะแล้วก็ปลาไหล
อะไร
โอเคครับ